พี่ครับพี่ครับ เป็นอะไรไหมครับพี่พี่
รู้สึกเจ็บๆตรงหัวแล้วก็ปวดๆบวมๆอะค่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลพี่ลุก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 ครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ใช้น้ำเกลือนะครับล้างแผลให้สะอาด และจากนั้นนำเบตาดีนไปเช็ดรอบแผลเพื่อกำจัดแบคทีเรีย จากนั้นเมื่อทำแผลเสร็จแล้วนำผ้าก๊อซมาปิดนะครับ เนื่องจากเราป้องกันไม่ให้แบคทีเรียเข้าไปเพิ่มเพื่อไม่ให้เกิดการอักเสบนะครับ แล้วพี่ว่ามีอาการแทรกซ้อนอะไรที่น่าจะเกิดขึ้นไหมครับ
อาจจะมีเลือดคั่งในสมองแล้วก็สมองได้รับการบาดเจ็บค่ะ
อ๋อ แล้วพี่ว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดสาเหตุเลือดคั่งในสมองอะมีอะไรบ้าง
มักมาจากอุบัติเหตุแล้วก็สมองได้รับการกระทบกระแทกค่ะ
ครับ ก็กลุ่มเราก็ขอจบคลิปสั้นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเองไปห้องพยาบาลไหม เออ ไปห้องพยาบาล เราพักให้นะโอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปบอกครูให้นะนั่งก่อนมานั่งก่อน เองเดี๋ยวเราเรียกครูให้นะ
เพื่อนเป็นอะไรมาเหรอคะ
เพื่อนเป็นลมมาค่ะ
ยังไงปลดกระดุมเพื่อนก่อนจะได้หายใจหายคอ แล้วยังไงหนูเอาผ้าไปชุบน้ำเย็นให้เพื่อน
ได้ค่ะ
แล้วเราไปบอกครูว่าจะคุณให้
ค่ะผ้าชุบน้ำเย็นมาแล้ว
เราต้องทำไงต่อเหรอคะ
ยังไงเดี๋ยวให้ครู
เป็นไงบ้างลูกเอายาดมก่อนไหม
ดีขึ้นไหมคะ
อ๋อดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อมีคนหมดสตินะคะ วิธีแรกนะคะ คืออย่าให้คนนะคะมามุงคนที่แบบหมดสตินะคะ เนื่องจากจะ ไม่อากาศจะไม่ถ่ายเทนะคะ ส่วนขั้นตอนถัดไปนะคะ เราควรปลดกระดุมหรือว่าเข็มขัดนะคะ ของผู้ที่หมดสตินะคะ เพื่อให้เขาได้หายใจเข้าออกสะดวกค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ
นำผ้าที่ชุบน้ำมาเช็ดตัวผู้ป่วยครับ หรือว่าเอายาดมหรือแอมโมเนียมาให้ผู้ป่วยดมครับ
ขอบคุณค่ะ